โอ้แม่นาง เวียดต่ออยู่ข้างในพุ่น หัวแม่บอกใหญ่หนึ่งเวียดให้จักบาทเหรอ เวียดให้หลายไปเลยเหรอ
ให้สองหมื่น
สองหมื่นอยากขายเท่าไหร่บาทเนี่ย สามหมื่นสองมาไกลกันแถวบาทนี่ โอ้ไก่กันโพด สองหมื่นกับสามหมื่นสอง มันมีลูกบ่ตา
สองโตสามหมื่นสองสองโต
สองตัวบ่
โอ้
ใช้ตัวหนึ่ง
เออเหลือชื่อตัวนึงเหลือสองหมื่น
สามหมื่นสองจักตัวละตา สามหมื่นสองจักตัวตัวเดียวนี่บ่ โอ้ตัวเดียว มันเคยได้ลูกบ่ตา
หัวสาวเห็นเนาะ
เอางัวสาวบ่
หัวแขวสอง
งัวโอ้งัวแขวสอง ขายให้เวียดซะ สามหมื่นสองว่าสัน โอ้ยสองหมื่นกับสามหมื่นสอง ไกลกัน
สามหมื่นสอง
สองหมื่นสาม สามหมื่นสอง
สามหมื่นสองมันสองหมื่นสาม
มองได้สุดๆเลยบัน รถสุดๆเท่าไหร่ สุดๆเท่าไหร่
ให้เจ็บเจียเลยเนาะ
ให้จบเจียแล้วว่าให้จบเจียให้ไปจบเจีย
ม้วนตัวสำคัญ
งัวซ้ำสร้างนี่ <laughs> ให้สองหมื่นมาสั่น
ขายจักบาท
จักบาทขาย <laughs> โอ้ย เขาไปแต่ได้กันไป ให้สองพันมันสั่น
ขายสองพันขายสามหมื่นขายแล้ว
สามหมื่น
ขายสองพันแล้ว
<laughs> เจ้าบ่รอดเวียดดอกคนจ่ออยู่จังสิเจ้าหนีบ่ได้เจ้า <laughs> ขายแล้วโลด <laughs> แล้วได้น้ำปีมันบ่รอดดอก
จักบาท
เพิ่นให้เศร้านึงแล้ว
เก้าบาท
เออ เพิ่นจะได้สามหมื่นเอ็ดทุน
เอากันคุยกันคุยกันมาว่ากัน
ตอดหากันเอา เวียกระดันคืนเจ้าก็ลุดลงก็ได้กันทั้งตัว เออ สู้กัน เออมั่วยกหาเรารู้มันสิเศร้าเบิดเวลาขายได้มันสิไล่ออกจากตลาดได้บาทนะบ่ขาย ขายขายช่วงนี้ละเจ้าน้อยเพิ่งกับเลิกตลาดแล้ว
เลิกก็เมื่อเลี้ยง
บ่
เลี้ยงไว้อยู่
บ่ได้ขายเก่าเมื่อ อ๋อ
เมื่อเมื่อเมื่อ
โอ้นี่พี่น้องเพิ่นจะขายสามหมื่นเอ็ดว่าซั่นเวียดไปให้เศร้าเดียว เวียดก็มีแต่อยากขอ
ว่าเราให้เศร้าหก
เศร้าหกแล้วบ่โอ้ขึ้นมาล่ะ จักโอ้แล้วขึ้นมาหกพันล่ะ ห่วยมันพอเฮ็ดแล้วบ่
บ่
ห่วยเราก็ให้ดีเลยล่ะราคานี่
เนาะ
โอ้เศร้าหกเราก็ให้ดีแล้วนี่เพื่อเราจะไปฮอดประเทศเราก็ตกสามหมื่นหมดเลยนี่ เธอค่ารถค่าเรือ เพิ่นให้เศร้าหกล่ะ
ขายเงินเรื่อง
เพิ่นตีราคางัวเลี้ยงบ่ได้ตีราคาเนื้อเว้ย เออ เศร้าหกเพิ่นให้เศร้าหกแล้วยังบ่ มันเคยสมมาล่ะไปตา
ยังละเนาะยังมาท่านได้เป็นสาว
โอ้
ว่าทางกระไทยแถวสอง
สูง ลูกลูกบอกหยังพอมันพอมันลูกหยัง
อ๋อมัน เอาขายมา หาพันขายมา
งัวยังบ่เคยสวมบางเทีย
ขายสามหมื่นเอ็ดไป
สามหมื่นเอ็ดบ่ลดลงมาล่ะ สามหมื่นเอ็ดว่าซั่น ขายราคาในตลาด สามหมื่นเอ็ด โอ้คนว่าอยากให้คนเอาไปเลี้ยงว่าซั่นถ้าเวียดไปไปคาเนาะ
ตาวไปเลี้ยงเลยเนาะ
อืมติดตาเลี้ยงอยู่ เพิ่นว่าหาคือมันยากเด้ว่าซั่น โครงสร้างดี
งัวน้อยครับ
งัวยังอันอายุยังน้อยอยู่
ยังยังน้อยเลยเนาะแค่สอง
สามหมื่นเอ็ดนี่ขายได้บ่ตา
สามหมื่นเอ็ดขายได้
โอ้ได้ส่งบ่นี่
ฮะ
ได้ไปส่งบ่
สงสัยน้อง
หันมีคนโทรมาเนี่ยแหม่ส่งเขาเจ้าอยู่บ่
ตรง
ร้อยโลเพิ่นบ่ส่งได้นั่น
ฮะ
ราคาสาม <laughs> ขายเวียดเนี่ยเวียดจ่ออยู่นั่น <laughs> ขายเวียดให้บ่ขาย
เวียดเลย
บ่ขายเวียดก็ขายคนเลี้ยง
เวียดน้อย
เออมีเบอร์อยู่บ่ตาเบอร์โทรศัพท์ เบอร์หยังล่ะ เบอร์หยัง
จำบ่ได้
จำเบอร์บ่ได้มีเบอร์จำเบอร์บ่ได้ <laughs> จำเบอร์บ่ได้ขายเวียด อันคนเลี้ยงต้องมีเบอร์เด้อเขาเจ้าโทรมาเขาเจ้าเห็นเจ้าก็โทรมามันบ่มีเบอร์ขายเวียดรถ บ่มีเบอร์พี่น้องเพิ่นว่าสามหมื่นเอ็ดเพิ่นมันจะขายแต่เวียดให้เศร้าแล้ว อันนี้
มีเดียวเผาลักมีเดียวเผาลักเอาให้มันกินมาแล้ว
เอาบวกเจ็ดร้อยล่ะ เป็นเจ็ดเอา ยัดเข้าไป เอา ปล่อยเลยไปยังล่ะเจ็ดร้อยล่ะ กรรมการตัดสินให้เพิ่นแหน่กรรมการน่ะ กรรมการตัดสินให้แหน่
แล้วมันขาดสามร้อย
อืมฮันดิบ่บ่ขายบ่ซื้อ ตัดสินตัดสินให้เพิ่นแหน่
เจ้าราคาจากบ้านทั้งหมดอ่ะ
แปดพัน
แปดพัน
เออเพิ่นให้เจ็ดร้อยล่ะ
เพิ่นเจ็ดร้อย
อืมตัดตัดสินให้เพิ่นแหน่
อะไรมันขาดทุนอยู่ ขาดอยู่เพราะหอด
อืม เอา
คือมันยากเลย
จุดสุด เอาขึ้นรถเอาขึ้นรถไปไป ไปไปไป ไปรถอย่าเอาไว้มันได้เกี่ยวหญ้าได้เอาไว้ ลำบากเด้อเนาะเอาไว้ไผสิเกี่ยวหญ้ามันบ่ เขาเจ้าให้ดีเด้อนี่ราคานี่นะดันจนเมื่อยดันแล้ว เอาเดี๋ยวบ่หลายขาดบ่หลายดอก ขาดสามร้อย ปลดขาออกไป ย่อมเพิ่นซะ เนาะมันสิข้างเจียวหญ้าเนาะตาเนาะ กินหลายให้เด้อนี่ไปไล่เพิ่นแม่ล่ะ ไล่ไล่ไทยไล่ไทยตีเออตีไทยย่อมแล้วบัดไป ไป ว่าอยากไปง่วงก็ได้ไปละอ่าไปบาทในกันแล้วบาทนี้ ไป เรียบร้อยเรียบร้อย บาทนี่ เขาเอาไปแล้วเขาเอาไปแล้ว ยังว่ายอมอยู่ เออไปดึงไปดึงไป ดึงไปองค์เวียน ดึงไป โอ้ ยังขาดอยู่ เออ ปลดบักกะแรงออกแล้วไปล่ะ บักคือบ่บักสายข้อมัน จักฟันละขายนั่น
เอาแปดพันนะ
แปดพัน อ๋อยังบ่ยอมกันอยู่ บ่ขายแล้ววะ อืมบ่ขายแล้วก็โยนเสียกเวียดโยนเสียกเวียดย่อม ค่ากันอยู่เท่าไหร่ล่ะ ค่ากันหลักพันหรือหลักร้อย มานำมาเอาเวียดเจ้าจะเผาเมื่อมาสวง แปดพันล่ะ โอ้ทีม ทีมฮอดบิน โอ้เจ็ดพันห้าร้อยล่ะตัวนี้แม่ โอ้จะเอาแปดพันบ่ โอ้จะได้แปดพันเวียดก็ให้ดีอยู่สองเจ็ดพันห้าร้อยล่ะเหลืออยู่ให้พอดียังสามร้อยไปยังล่ะ โมแมนว่าฉัน เพิ่มอีกสามร้อยขายอยู่บ่ตา บ่ขาย จะได้แปดพันอย่างเดียว ง่วย ขึ้นมันบ่ โอ้มันเหลือบ่หลายเด้อสัวดิ เหลืออยู่ห้าร้อยค่ากันห้าร้อยพี่น้อง เพิ่นให้เช่าเจ็ดห้าร้อยแล้วเหลืออยู่ห้าร้อยบาท เนาะ ห้าร้อยบาทกับบ่ขายมาสันเวียดว่า เอาไหม ยืนให้ไหมบินเก้านั่นล่ะบวกบวก บวกใส่ เอาแปดพันแล้วว่ะ โอ้ไม่อยากขาดทุน บวกเข้าไปอีกสามร้อย อืมเวียดก็บ่อยากบวก เพิ่นจะเอาสามร้อยอีกสามร้อยเป็นแปดร้อยพอดีแปดเลขแปดแปดลงแปดเนาะ โอ้จะกลับเมื่อเลี้ยงซะก่อน มางวดหน้าค่อยเขาให้เศร้าหกกันนะบาทนี่ เอาเวียดกำลังขันอยู่บาทนี่พี่น้อง ต่อแล้วก็พอแห้งแล้วต่อจนเมื่อยต่อต่ออยู่สองชั่วโมง เอาขึ้นรถบาทนี่ แห้งยากก็ต่อบาทนี่ ว่ามันซื้อได้ดีแล้วว่าแม่นได้บาทนี่ บ้าเอาขึ้นรถแล้วอยู่ เวียดจนจนเมื่อยจะจะค้ำเสา ต่อแล้วก็ยังยากก็ยังขึ้นรถยากอีกกัดหางมันน่ะนะเขียวกัดหางมันน่ะนะ มันคือบ่อยากติงแท้ ไปละขึ้นไป โอ้ มันบ่อยากไปมันบ่อยากไปเวียดนามบ่ เอาดัน ดัน ดัน เอา ดัน ดัน ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ต่อก็ต่อยากขึ้นก็ขึ้นยากก็ดันไป อย่าคุกเขาอย่าคุกเขาตุ้ม ง่วย นี่ล่ะมันต่อยาก เออบ่แม่นหยาบบ่แม่นสายนอนซื้อสายหยาบพร้อมบันนี่เอ้า อันนั้นว่าพี่ตามันมันเป็นตาสั่ง